今日は何時に帰ってくるの？ああ、もうやだ。今日は何時
ก็ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับทางคุณจอยแล้วก็กับคุณเดียนะครับที่ ได้รังสรรค์สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆของจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นสมัยโทมิเอโดะใช่ไหมครับ เนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีก็ยังมีของเกาหลีนะครับแล้วก็อาจจะมีสไตล์อื่นๆบ้างแต่ว่าอันนี้ญี่ปุ่น แบบนี้เนี่ยน่าจะมีที่นี่ที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็บรรยากาศ ก็เหมือนกับเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับจำลองมาอยู่ที่นี่ ก็ถือว่าเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ จะกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เข้ามาเที่ยวชม มากาญจนบุรีมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ ได้มีส่วนร่วมในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของกาญจนบุรีของเรานะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เท่าที่ดูด้วยสายตาแล้วเนี่ยก็ ปังแน่นอนครับเพราะว่าทุกอย่าง ทำมามีคุณภาพได้มาตรฐานหมดนะครับ ต้องพูดถึงเรื่องเดิมก่อนนะครับเรื่องเดิมเนี่ยก็เรื่องของญี่ปุ่นเนี่ยกับกาญจนบุรีเนี่ยก็ ทางญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะเขาก็เคยเข้ามาในพื้นที่อยู่แล้วนะครับจากหลักฐานต่างๆตามประวัติศาสตร์เนี่ยแล้วก็ยังมี หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการสร้างสวนชินโตะปาร์คนะครับที่ลาดย่านะครับแล้วก็จะมีสุสานของ ญี่ปุ่นที่สะพานข้ามแม่น้ำแควอันนี้ก็เป็นการ เชื่อมโยงทางวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ร่วมกันอยู่แล้วแต่เดิมมานะครับแล้วก็คาดว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยมีกระแสความนิยมในเรื่องของวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากขึ้นเนี่ยก็ทางความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างกาญจนบุรีกับทางญี่ปุ่นในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยก็น่าจะตามมามากขึ้นกว่านี้นะครับ
หอการค้านำทีมมาแสดงความยินดีกับคุณ น้องจอยนะครับหรือคุณเดียเพื่อมาร่วมพิธีเปิด Grand Opening ของโทมิเอโดะ ลงทุนไปเยอะสวยงามมากนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้ นักท่องเที่ยวหรือใครที่ต้องการจะจิบกาแฟ จิบชาดื่มกาแฟอร่อยๆ รวมไปถึงมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะๆนะครับ เชิญได้ที่นี่เลยครับโทมิเอโดะ คาเฟ่ครับ
ตรงนี้เราจะมองว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงบ้างครับในเมืองกาญบ้าง
การที่มีนักลงทุนเปิดร้านสวยๆเปิด กิจการใดๆก็ตามที่ชักเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อจังหวัดนะครับยิ่งเปิดเยอะกาญจนบุรีก็ยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับคนจะมาถ่ายรูปมาชิมมาแชะแล้วก็เอาไปแชร์ก็ส่งเสริมเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยว และอาหารนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของจังหวัดด้วยครับ
แล้วตอนนี้ภาพรวมของเราเป็นยังไงบ้างครับการท่องเที่ยวเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ครับผม
ภาพรวมของจังหวัดกาญจนบุรี นับจากนี้ต่อไปจะไปในแนวทางเรื่องของ การท่องเที่ยว เพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพขับรถมาได้อีกหน่อยถนนมอเตอร์เวย์ บางใหญ่กาญจนบุรีเสร็จก็จะส่งเสริมให้คนมาท่องเที่ยวเมืองกาญมากขึ้นนะครับตามแยกต่างๆที่เคยรถติดก็เริ่มจะมีแผนการลงทุนจากภาครัฐเข้ามาทำสะพานลอยทำอุโมงค์เพื่อ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกในการเดินทางนะครับแล้วก็นักลงทุนที่ทำร้านกาแฟก็ดีทำโรงแรมก็ดีแล้วก็ดี ผมคิดว่าเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะนะครับที่ กาญจนบุรีจะเติบโตด้วยการท่องเที่ยวเติบโตด้วย อาหารหรือสินค้าเกษตรแปรรูป นะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงชายแดนเอาเฉพาะการท่องเที่ยวอย่างเดียวผมก็เชื่อว่านับจากนี้ต่อไปกาญจนบุรีจะเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็วันนี้นะฮะก็เป็นวันเปิดร้านนะฮะของ คุณจอยเขานะฮะผมเองก็มาแสดงความยินดี เพราะว่าในการทำธุรกิจนะฮะก็ต้องเป็นมืออาชีพ ผมบอกว่าคุณจอยก็เป็นมืออาชีพคนหนึ่งนะฮะแล้วก็คิดว่า ร้านนี้เป็นร้านที่สวยงามนะฮะที่สุดผมอาจจะพูดได้ว่า ท่านสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยสวยที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ลงทุนสูงพอสมควรถ้าที่ผมทราบก็หมดไป30กว่าล้านก็โครงการนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตานะครับของชาวกาญจนบุรีโดยเฉพาะอำเภอท่าม่วงก็อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งหลังจากที่มีการ PR แล้วนักท่องเที่ยวจะเข้าเมืองกาญซึ่งปีนี้ผมคาดว่าจะเข้ามากาญจนบุรีมากถึง10ล้านคนนะฮะผมมองตรงนี้เนี่ยถ้า10ล้านคนเนี่ยมาแวะที่นี่สัก 5% นะฮะ 500,000 คนผมถือว่าก็เข้าเป้าฮะก็ถือว่าเป็นรายได้ก็คิดว่าประสบความสำเร็จครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่จอยมากๆเลยนะคะสำหรับร้านค่ะที่แบบอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะคะที่สวยหรูมากๆเลยค่ะก็แนะนำนะคะเชิญชวนคนเมืองกาญนะคะหากใครสนใจนะคะมาแวะถ่ายรูปแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆที่นี่ได้นะคะบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยค่ะเชิญชวนเลยนะคะ
ครับ
อยากให้พี่เล่าถึง เหตุการณ์ที่เรา อะไรเนรมิตตรงนี้ขึ้นมาในฐานะที่พี่เป็นคนออกแบบอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันยังไงบ้างครับเรื่องราวเป็นยังไง
คือตอนแรก ขอออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ถึงกับเป็นผู้ออกแบบเป็นการช่วยกันเพื่อที่จะสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาเป็นสถานที่พักผ่อน คือโจทย์ตอนแรกเลยเนี่ยกับพื้นที่7ไร่ตรงนี้ คือบ่อปลาเป็นเลข8เลข8นี้หมายความว่าเป็นเรื่องของ infinity เป็นฮวงจุ้ยครับ ก็ดีไซน์เป็น ลักษณะ โซนนิ่ง ก็คือมีโซนด้านหน้าโซนต้อนรับนะครับแล้วก็โซนรับรองและมาในส่วนของ Public ส่วนโซนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นอาคารของเอโดะ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น อาคารกลุ่มหมู่บ้านซามูไรนะครับก็ดูจากโซนนี้ไปสังเกตนะครับเราใช้พื้นที่เป็นแบบปิดล้อมเพื่อที่จะให้โฟกัสในพื้นที่ที่เราสร้างขึ้นมา มากกว่าแต่พอหลุดจากโซน ด้าน เรือนซามูไรไปก็จะเห็น สภาพของพื้นที่ open ทั้งหมดนะครับแล้วก็เห็น background เป็นวัดถ้ำเสือครับ
อืม
ก็ เป็นการช่วยกันออกแบบ แม้กระทั่งการออกแบบแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเราต้องมานั่งดูในเรื่องของทิศทาง แดดทิศทางฝนทิศทางลม แล้วก็กำหนดกลุ่มอาคารขึ้นมา และการปลูกต้นไม้นี่ก็ต้องกำหนดจาก การ flow ของลูกค้าแล้วก็เป็น เรื่องของ แดดลมฝนนะครับ เป็นเรื่องปกติเรื่องการออกแบบอยู่แล้วแต่ข้อสำคัญเนี่ยทางทีมงานของเราที่ช่วยกันสร้างเนี่ย เราจะไม่ได้คิดถึงคำว่าคาเฟ่เราคิดถึงสวนในบ้านของเรา ที่จะให้ต้อนรับลูกค้าเพื่อที่จะเข้ามาท่องเที่ยว แล้วก็เล่าเรื่องราวในเรื่องของ ญี่ปุ่นโบราณ สมัยเอโดะครับในยุคที่เจริญเฟื่องฟูของญี่ปุ่น
今日は何時に帰ってくるの？ああ、もうやだ。今日は
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดีนะคะ
何時
วันนี้ก็เป็นวัน เปิดร้านของร้านโทมิเอโดะพาร์คนะคะ ก็อันนี้จะเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่อำเภอท่าม่วงค่ะ ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ให้มาท่องเที่ยวที่โทมิเอโดะพาร์คนะคะ ได้ทุกวันค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่สนใจจะเข้ามาใช้บริการของร้าน ก็สอบถามข้อมูลได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีนะคะ หรือเพจ Facebook แดนสวรรค์ตะวันตกค่ะ